สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการค้นหาใบผ่านต่างๆนะคะ เมื่อเราทำการบันทึกบัญชีนะคะในระบบรายรับนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบรายรับระบบรายจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเกิดใบผ่านต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พิมพ์ใบผ่านตอนนั้นนะคะ เราก็สามารถมาพิมพ์ใบผ่านย้อนหลังได้นะคะ โดยอาจจะไปที่ ค้นหาถ้าเป็นระบบรายจ่ายนะคะ ก็ไปที่ค้นหาแก้ไขยกเลิกฎีกา แล้วก็กดปุ่มค้นหา แล้วก็เลื่อนไปทางขวาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเลขใบผ่านต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเลือกดูนะคะ เลือกดูตามประเภทเลย ถ้าต้องการดู เอ พี ก็กดไปที่ เอ พี นะคะ มันก็จะขึ้นมา แล้วก็สามารถพิมพ์ย้อนหลังได้ หรือไป เจ วี ก็เหมือนกันนะคะ ก็ไป นะคะ เราก็สามารถพิมพ์ย้อนหลังได้นะคะ ในตัวนี้นะคะ ไปผ่านต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เสร็จแล้วฎีกา ส่วนในเรื่องของรายรับก็เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถไปที่ระบบรายรับนะคะ แล้วก็ไปที่ ค้นหานะคะ ใบสำคัญสรุปใบนำส่งนะคะ ก็ค้นหาขึ้นมา มันก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะ ใบผ่านที่เกี่ยวข้องขึ้นมา ตัวนี้สำหรับพิมพ์ย้อนหลังนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ไปที่ระบบบัญชีนะคะ ไปที่ระบบบัญชีแล้วก็ไปที่รายงานทางการเงินนะคะ แล้วก็ไปที่ใบผ่านรายการต่างๆนะคะ ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไป แล้วก็เลือกตามประเภทใบผ่านนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหา ถ้าทราบตัวเลขก็สามารถค้นหาได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการค้นหาใบผ่านย้อนหลังนะคะ